เอ่อวันนี้มา ร่วมกิจกรรม O- โอ เอส เค ค่ะ
เออรับน้องใหม่
ค่ะ
นะ
ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนแบบว่า สวนกุหลาบนี่ก็รักกันมากเลยครับ ก็แบบ ตั้งแต่รุ่น เก้าสิบเจ็ด ก็เอ้ยรุ่น เก้าสิบห้า ครับ ก็รู้สึก แบบว่า ตั้งรุ่น เก้าสิบห้า ก็ยังมารับน้องถึงที่ครับ
เออรุ่นพี่เขาจบไปตั้งห้าสิบปีแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ ก็อยากจะขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มารับน้องครับ
ได้ขอบคุณมาก
ครับ น้องๆทั้งม หนึ่ง ม สอง ม สาม โดยเฉพาะยิ่งม หนึ่ง รุ่น หนึ่งสี่หก ในอดีตเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวันเปิดเทอมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า พี่ๆรุ่น เก้าสิบห้า ที่ยืนต่อหน้าเราณขณะนี้ ก็ได้มาเข้าแถวเคารพธงชาติ รับฟังโอวาทจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งขณะนั้นคือท่านผู้อำนวยการ อาจารย์สุวรรณจำสม นะครับ วันนี้ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ ปีให้หลัง พี่ๆสวนกุหลาบ เก้าสิบห้า กลับมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อพบกับน้องๆนักเรียนปัจจุบัน ภาพความหลังณวันนั้น เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ได้กลับมาสู่พวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในเวลานี้ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนปัจจุบัน ที่ได้กลับมาสู่โรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งในปีการศึกษาใหม่ และขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษกับน้องๆม หนึ่ง สวนกุหลาบ รุ่น หนึ่งสี่
เพื่อนเพื่อนกำลังนั่งรถกำลังนั่งรถมา
ระวังระวัง
มันเย็นเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องเจอกันนะไม่ต้อง
มันต้องเป็น
พยายามดูจับไปนะครับ เรื่องใหญ่ที่กดที่ขวา อย่าลืมเลือกผมเลือกผม เรียนตัวเข้าโรงเรียนเพื่อกราบหลวงพ่อสุกุหลาบและพ่อปู่สุกุหลาบ กราบครับ กราบครับ เดี๋ยว
ของรถที่จอดรถอยู่บริเวณ ด้านหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าขอความกรุณาท่านเคลื่อนรถของท่าน
นะครับเราจะยืน หน้า พ่อรัชกาลที่ห้า พอจุดทางแล้วเรานับตามท่านประธานนะครับ ครับ เตรียมคำนับตามท่านประธาน สวัสดีครับคุณครูลักษณาคุณครูประสิทธิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวิดีโอโอสวนกุหลาบ โอสวนกุหลาบ Win today โอสวนกุหลาบ will win the other โอสวนกุหลาบ will win today โอสวนกุหลาบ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  will win today โอสวนกุหลาบ will win the other โอสวนกุหลาบ will win today
ในปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร ในส่วนของยามเช้าวันเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดการในวันนี้ นะครับ ขณะนี้สัญญาณบอกที่หนึ่งดังแล้วนะครับ สัญญาณที่หนึ่งดังแล้วเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการ สัญญาณบอกที่สอง นะครับ
พี่ตีขวาครับขวาครับขวาครับ
เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวมประเทศและชาติไทย เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจร่วมไทยรักสมัคคีไทยนิรันดร์สงบ แต่ถึงโลกไม่อาจเอกราชจะไม่ให้ใครของที สลาย พุทโธภควา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เรา นักเรียน เอ่ยสวนกุหลาบย่อมปลื้มพา ปรีเปรมเอ่ยเกษมศรี ล้วนรักเกียรติรักงาม รักความดี รักโรงเรียนซึ่งเป็นที่เอ่ยอวยวิชา อันพระพุทธภาษิต เอ่ยประดิษฐ์ไว้ เราต่างได้ใช้เป็นหลัก เอ่ย นั่นหนักหนาเป็นข้อควรดำริเอ่ย สุวิชา โนภวังโหติตราเอ่ยไว้เป็นครู และ ความว่าธีรชน เอ่ยคนฉลาดย่อมสามารถให้เจริญเอ่ยดำเนินอยู่ ให้ฟุ้งเฟื่องเรื่องวิชา น่าเชิดชู การกีฬาก็ดำรู้เอ่ยสถาพรฉะนั้นเรา ทวนหน้าเอ่ยควรปราโมทเพื่อประโยชน์พินโย เอ่ยสโมสร จงพร้อมคล่องพจนาเอ่ย ปราสาทพรสวนกุหลาบสถาวร เอ่ยชโยเอ่ย สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามอยู่ยวนชวนประชาได้เห็นเป็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นธงชัย เรามีสวนสร้างเกียรติพยายามเย็นไม่ยอมให้เราวันตั้งใจ เกี่ยวใจไม่หวั่นไหวเมื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมั่นคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมลา ว่า งามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามอยู่ยวนชวนประชาได้เห็นเป็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นธงชัย เรามีสวนสร้างเกียรติพยายามเย็นไม่ยอมให้เราวันตั้งใจเกี่ยวใจไม่หวั่นไหวเมื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมั่นคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมลา ว่า
นะครับที่มาร่วมในการกิจกรรมวันเปิดเทอมของเราในวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบ นะครับ ที่กล่าวว่าเป็นวันมหัศจรรย์ก็เพราะว่าพี่ๆของพวกเรา โอ เอส เค เก้าห้า นะครับได้มาร่วมรับน้อง เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับน้องพร้อมทั้งนำน้อง เข้าสู่ห้องเรียน ซึ่งเป็นตึกยาวที่เรา ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวสวนกุหลาบ และยังมาเป็นแบบอย่างให้กับน้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้อง ว่านักเรียนสวนกุหลาบนั้นมีเส้นทางชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง อย่างไรนะครับแต่ละท่านมีประสบการณ์มาเล่าสู่ให้น้องฟังและก็มีของดีๆมาให้กับพวกเราด้วย กิจกรรมวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบนั้น เริ่มมาตั้งแต่ปีพศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการริเริ่มของท่านพลตำรวจโทณัฐพงษ์สุวคนวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมด้วยครับ เพราะท่านเป็นสวนกุหลาบรุ่น แปด หนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะครับวันแรกของการเปิดเรียนนะครับทุกท่านจะได้เห็นความอบอุ่นว่าในรั้วชมพูฟ้าของเรานั้นมีความอบอุ่นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอุ่นๆอบอุ่นจากรุ่นพี่ของเราที่ดูแลน้องอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะดูแลกันตลอดไปจน มีศิษย์เก่าของเราท่านหนึ่งท่านณัฐพลนะครับท่านบอกว่าสวนกุหลาบของเราเราดูแลกันจนลมหายใจสุดท้าย นั่นก็คือตลอดชีวิตนั่นเองนะครับเขาบอกเป็นโรคสวนกุหลาบแล้วรักษาไม่หายนะครับวันนี้ โอ เอส เค เก้าสิบห้า นะครับให้เกียรติมาร่วมกิจกรรม แล้วก็ ทราบว่าแต่ในรุ่นของท่านนั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหลากหลายสาขานะครับทั้งในวงการทหารตำรวจและเอกชนมากมายซึ่งน้องๆรุ่น หนึ่งสี่หกนะครับหรือรุ่น ร้นใจรักนะครับที่เราตั้งกันเมื่อค่ายปฐมนิเทศที่ผ่านมาจะได้ รับรู้และก็ได้ถือว่าเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนชีวิตดำเนินการชีวิตของท่านต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณ โอ เอส เค เก้าสิบห้า ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านประธานรุ่น พลเอกบัณฑิตสุขวัฒนะนะครับที่ท่านนำคณะของท่านมาวันนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับ โอ เอส เค เก้าสิบห้า ทุกท่านแล้วก็ขอให้กิจกรรมวันนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับและขอให้นักเรียนทุกคนได้ร่ำเรียนในสวนรั้วสวนกุหลาบวิทยาลัยของเราด้วยความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวมหน้ากากตลอดเวลา ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ห้ามถอดเด็ดขาด
น้องม หนึ่งห้องหนึ่งร้อยสี่สิบหก
ยกเว้น รับ
ว่าให้สวัสดีรุ่นพี่ม สองรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเชิญครับ ขอบคุณครับ นักเรียนม สองอยู่ที่เดิมนะครับนักเรียนม หนึ่งทั้งหมดกลับหลังหัน นักเรียนม สามทั้งหมด ขวาหัน นักเรียนม สามทั้งหมดพนมมือครับโต๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พนมมือครับ นักเรียนม หนึ่งม สองทั้งหมดพนมมือครับ นักเรียนม หนึ่งม สองรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบหกและรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไหว้เคารพรุ่นพี่ม สามรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เชิญครับ ขอบคุณมากครับ แต่เสียดายว่าถ้ามปลายอยู่ด้วยก็คงได้ไหว้ต่อจนครบหกระดับชั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเรียนมหนึ่งมสอง ขวาหัน ถ้าเรียนมสามซ้ายหัน กลับมาที่หน้าเสาธงครับ และลำดับต่อไป ก็คือรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นพี่ที่เพิ่งจากเหย้าไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ ขอเชิญนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยศิษย์เก่ารุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบทั้งหมด ล้อมน้องๆที่บริเวณรอบสนามฟุตบอลโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยได้เลยครับเชิญครับ แล้วเดี๋ยว นะครับหลังจากที่น้องว่ารุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบกุหลาบพิมหัน สมิธเตชะสงฆ์พูดกับเพื่อนและน้องหน่อยเชิญครับ
ครับผม ครับก่อนอื่นก็ขอ ชื่อสิงห์นะครับสวัสดีก็อย่างแรกก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆรุ่นร้อยสี่สิบหกก่อนนะครับที่ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ที่เป็นที่รักของพวกรุ่นพี่ทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะฝากเพราะว่าพวกพี่ก็จบไปแล้ว อยากจะฝากน้องๆที่เข้ามาใหม่อ่ะ คอยเป็นกำลังสำคัญในการช่วยดูแลโรงเรียนแล้วก็ รักษาชื่อเสียงและก็ความดีงามของ โรงเรียนสืบต่อไป ส่วน น้องๆที่ไม่อยู่ม สอง หรือม สาม แล้วเนี่ย ก็ เข้ามม หนึ่งก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รับกิจกรรมเยอะมากแต่ก็หวังว่าหลังจากนี้เมื่อ โควิดซาลงไปหายลงไปน้องๆจะมีโอกาสได้ ทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนแล้วก็ซึมซับความเป็นสวนกุหลาบได้มากที่สุดครับ
น่าจะล้อมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ลิงทั้งสี่ของรุ่นร้อยสี่สิบก็มาบริเวณสนามฟุตบอลแล้ว เดี๋ยวรอ เนี่ยพวกจตุรเทพเชียร์ลีดเดอร์พวกสี่คนในรุ่นร้อยสี่สิบจะประจำที่กลางสนาม พี่อาจจะไม่รู้นะครับด้วยความที่มีโควิดและเลื่อนกิจกรรมนี้มาตอนนี้รุ่นร้อยสี่สิบจะอยู่ที่แอร์นะครับที่ไม่มีเชียร์ครึ้มครึ้มมืดมืดทีไรเนี่ยโอ้โหแดดมาทุกทีเลยสมกับเป็นรุ่นกุหลาบพิมหันรุ่นฤดูร้อน ที่กำลังมืดอยู่ดีๆพอร้อนปุ๊บแดดจ้า เชียร์ลีดเดอร์พร้อมแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าปูให้น้องทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นเลยในวันเปิดเทอม รอบสองขอดังๆนะครับร้อยสี่สิบดังๆหน่อย ถ่ายรูปบันทึกความทรงจำไว้หน่อยดังๆนะครับ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ เนี่ยกูไม่น้องทั้งหมดเนี่ยเปิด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 ดังๆ ขอเชิญพี่ร้อยสี่สิบทั้งหมดพนมมือครับ ลูกในสนามมหนึ่งมสองมสามทั้งหมดพนมมือครับ แน่นอนครับถึงไม่มีมปลาย การไหว้ พี่ๆก็ยังเหมือนเดิม ขอเชิญน้องๆรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบสี่ ไหว้สวัสดีรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบรุ่นล่าสุดที่เพิ่งจากเหย้าไปเชิญครับ และพี่ๆ ร้อยสี่สิบรวมทั้งน้องๆมหนึ่งมสองมสามทั้งหมดพนมมือครับ พี่ๆรุ่น เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่จัดกิจกรรม วันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบวิทยาลัยในปีนี้อยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญพี่ๆรุ่น เก้าสิบห้าพนมมือเตรียมรับไหว้นะครับ ขอเชิญน้องๆทั้งหมดไหว้พี่ๆรุ่น เก้าสิบห้าเชิญครับ ขอทุกคนปรบมือดังๆให้กับสวนกุหลาบวิทยาลัย นี่แหละครับความอบอุ่นของรุ่นรุ่นรุ่น
ปฏิบัติต่อเนื่องกันมานั่นคือความกตัญญูพนมมือ ขอกราบคุณครูทุกท่านณโรงเรียนสุราษฎร์แห่งนี้และทุกที่ ในโลกแห่งนี้กราบ สวัสดีครับคุณครู เอามือลง เตรียมกราบคุณครูสามร้อยหกสิบองศาหมายว่าหมุนรอบตัว ปฏิบัติกราบหมุนรอบตัว หมุนรอบตัว หมุนรอบตัวครูอยู่ทุกที่ในโรงเรียน เข้าที่วางมือเก้าห้าปรบมือให้หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่สี่
น้องๆทั้งม หนึ่ง ม สอง ม สาม โดยเฉพาะยิ่งม หนึ่ง รุ่นหนึ่งสี่หก ในอดีตเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวันเปิดเทอมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า พี่ๆรุ่น เก้าสิบห้า ที่ยืนต่อหน้าเราณขณะนี้ ก็ได้มาเข้าแถวเคารพธงชาติ รับฟังโอวาทจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งขณะนั้นคือท่านผู้อำนวยการ อาจารย์สุวรรณจันทร์สม นะครับ วันนี้ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ ปีให้หลัง พี่ๆศูนย์กุหลาบ เก้าสิบห้า กลับมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อพบกับน้องๆนักเรียนปัจจุบัน ภาพความหลังณวันนั้น เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ได้กลับมาสู่พวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในเวลานี้ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนปัจจุบัน ที่ได้กลับมาสู่โรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งในปีการศึกษาใหม่ และขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษกับน้องๆม หนึ่ง ศูนย์กุหลาบ
สู่
รุ่น หนึ่งสี่
แด นสวนมวลมิตรชิดชมหนักหนา พวกเรามา เริงร้องพร้อมทำนองต้องใจ สุขอื่นใด ไม่แม้เหมือนแดนเกียรติไกล อบอุ่นไป ในสวนกุหลาบเปรมปรี สู่แดนเรา รว รักเหมือนเราน้องพี่ สร้างความดี แหล่งนี้ล้วนน่าชื่นชม งามสวยสมสำรวยด้วยไทยรักสามัคคีเกลียวกลม ชนชื่นชมเพื่อสวนกุหลาบสมนางฟ้าชมพูเอ่ยสู่แดนสวนมวลมิตรชิดชมหนักหนา พวกเรามา เรื่องร้องเพราะทำนองต้องใจ สุขอื่นใด ไม่แม้นเหมือนแดนเกียรติไกล อบอุ่นไป ในสวนกุหลาบเพชรปรี สู่แดนเรา รวมรักเหมือนเราน้องพี่ สร้างความดี และนี้ล้วนน่าชื่นชม งานสวยสมสำรวยด้วยใจรักสามัคคีเกลียวกลม ชนชื่นชมเพื่อสวนกุหลาบสมนามฟ้าชมพูเอ่ย